ตัวเลขหนึ่งถึงสิบก่อนครับหนึ่งถึงสิบมีความสุข คิว action
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตัวเลขต่อไปโกรธหนึ่งถึงสิบโกรธ action
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปด
เจ็ดไปไหนอะแล้วเจ็ดนะเก้าไปแปดทำไมต้องเจ็ดกันด้วยเอาใหม่พร้อมคิว action โกรธหนึ่งถึงสิบไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบต่อไปเสียใจ action
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เห็นไหมเวลาเรานับปากเราขยับเป็นภาษาพูดน้ำเสียงด้วยแววตาภาษากายมันก็สื่อสารด้วยนะนะคะที่เต้ยรู้แล้วว่าเวลาการแสดงพูดมันต้องใช้ทั้งภาษาพูดและภาษากายนั้นเวลาเราฟังคำสั่งเขาต้องการให้เราเล่นเป็นบทอะไรฟังคำสั่งอันนั้นแล้วเชื่อว่าคนในฉากทั้งหมดคือคนในครอบครัวเราคนที่เขาเล่นเป็นแม่เราเป็นพ่อเราไม่ใช่พ่อแม่เราเลยแต่เราต้องเชื่อว่าเขาคือพ่อแม่เราจะไปจับเขาไปกอดเขาก็ต้องเสมือนกอดพ่อแม่เข้าใจไหมลูกโอเคไหมครับเก่งมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา